ก็มาแวะถ่ายไอเอกสารก่อนถ่ายมาบ่ครบ
มาเลยบ่
ถึงแล้ว ดีที่แดดออกนะ ถ้าแดดออกนี่ อยู่ไม่ได้เลยหนาวมากเลยครับสวัสดีครับทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้จะได้เดินทางนะครับ ไปเล่นในตัวเมืองนะครับผม จากอำเภอบ้านแพงนี่ไปเข้าตัวจังหวัดนี่ก็ประมาณร้อยกว่ากิโลนะ ตอนนี้ก็จุดเริ่มต้นอยู่ที่ ปั๊มปตทนะดงบังอำเภอบ้านแพงนะพี่น้อง อืมเนี่ยถ้ำนาคาก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ตรงที่บ้านอ่าแฟนผมนี่แหละถ้ำนาคาถ้ำนาคีอยู่ใกล้ๆเลยนี่นิดเดียวนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ออกรถว่าจะออกตั้งแต่หกโมงตีห้าแต่ว่ามันหนาวแปดองศาเมื่อเช้านี่ ไปไม่ได้เลยนะครับผม ก็เลยต้องออกรถแปดโมงนะครับ เพื่อลุกเพื่ออาบน้ำแต่งตัวกินข้าวนะครับผม ไปแล้วครับ ไปเบิ่งนะครับว่า อ่า จังหวัดนครพนมนะที่ทางผ่านผมไปมีสถานที่ท่องเที่ยวบ่นะครับผม ไปกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับผมไปที่ตัวจังหวัดนครพนมนะครับผมไปทำธุระแล้วก็ไปเที่ยวลานพญานาค ลูกๆครับลูกๆก็ไปด้วยนะเพราะว่า
นครพนมเหรอ ต้องใส่เสื้อนินจามันจะเป็นลูกนินจาพอดีเลย
อืม เนี่ยทุกคน อ่า ก่อนจะเข้าบ้านแพงอะตรงเนี้ยเป็นม่องเลี้ยวบ้านถ้ำนาคีเนาะฝั่งนี้เป็นถ้ำนาคีเนี่ย ตรงเนี้ยเหรอลูก
มีเหรอ
ตรงเนี้ยทุกคน ตรงนี้เป็นถ้ำนาคีเนี่ยเดี๋ยวครับทางนี้ ฝั่งเนี้ยเป็นเลี้ยวเข้าบ้านประธานห้างพี่น้อง เนี่ย เข้าไปนี่อีกประมาณสักสองกิโลก็ฮอดบ้านประธานห้างแล้ว แต่ว่าฝั่งเนี้ยเป็นถ้ำภูลังกานะภูลังกาถ้ำนาคีถ้ำนาคานะอยู่ใกล้ๆบ้านเลยครับ
เดี๋ยวจะไม่ยังบอกอ่ะ
คนที่มาเที่ยวหรือว่านั้นต้องการไกด์ค่ะ ลองทักคอมเมนต์ได้เด้อเพราะว่ามีไกด์อยู่เพราะว่าหลานก็เป็นไกด์อยู่ขึ้นถ้ำนาคานะครับผม อ่าที่พักที่หยังก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะว่าเขาสร้างขึ้นหลายที่เลยตอนนี้นะสถานที่ท่องเที่ยวหลายในอำเภอบ้านแพงนะนะ
อยากไปเล่นน้ำ
นะครับมีเวลาก็มาเที่ยวได้ครับมาพักผ่อนได้เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวหรือที่พักอาหารการกินก็บ่แพงได้กันเองกระส้มตำอย่างก็ปกติสี่สิบห้าสิบบาทนะครับผมอ่าที่พักก็คืนละสองร้อยสามร้อยแล้วแต่ว่าเขาจะได้สภาพแบบใดนะครับผม
มาเก็บ
เนี่ยเอา
ดู
บอกยามหนาวเนี่ยมันบรรยากาศนะครับถ้าท่านคนที่มักขับรถนะครับ มักขับรถแบบมักแบบทัวริงนะแบบมาเป็นกลุ่มนะโอ้ถนนเส้นนี้เหมาะมากเลยนะเพราะว่าติดริมโขงเลยครับ แล้วก็ติดภูด้วยนะ
จะจะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงไซบุรีแล้วนะครับ จุดบรรจบระหว่างแม่น้ำสงครามกับแม่น้ำโขงนะครับผม ผู้ใดเคยเห็นบ่ล่ะแม่น้ำสองสีนะครับในตำนานที่กระเจ้าบากันได้กระซองสีลีนะครับ แต่ว่าช่วงฤดูนี้มันก็คล้ายๆกันเพราะว่าน้ำมันเริ่มนิ่งแล้วน้ำบ่แม่นน้ำฤดูน้ำหลากนะครับผมเนี่ย สะพานชัยบุรีนะครับ
ไซบุรี
สร้างเพิ่งเสร็จปีปีสองปีนี้ละเพิ่งสร้างเสร็จ
นี่ว่ากี่พูดดีก็พี่
นะครับผม
มันนอนกี่น้อง
สร้างเสร็จเลย เนี่ยทุกคน ระหว่างน้ำโขงกับน้ำสงครามนะครับมาจดกันอ่ะ ไซบุรีนี้คือตำนานปลาส้มเลยปลาส้ม ตำนานปลาส้มปลาตอนปลาเด็กนะครับ คืออยู่นี่แหละขัดจอดซื้อเนี่ยพี่น้องร้านค้านะ
ปปีบัลล่า เมื่อกี้มัน
ปลาส้มปลาส้มปลาร้าเนี่ยเยอะ
ปอปีปัญญา
ของฝาก
ปัญญาอ่อน
นะครับผม สถานีต่อไปคือ ท่าอุเทนนะท่าอุเทนก็มีสถานท่องเที่ยวหลายอย่างเช่นพระธาตุ นะพระธาตุแล้วก็ จุดชมวิวต่างๆนะของ อำเภอท่าอุเทนนะ
ปัญญาอ่อน
ตอนนี้ผมมาเดินทางมาประมาณจากห้าสิบหกสิบโลแล้วล่ะ นะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งละกว่าสิฮอดนะ
มันสี
เพราะว่าบ้านผมนะ
หนังงม
อยู่ตะเข็บชายแดนระหว่างบึงกาฬ บึงกาฬกับนครพนมนะอยู่อยู่เส้นผ่าเลยนะอยู่ลอยอยู่ลอยระหว่างกันเลยมันก็เลยไกล ไกลจังหวัดทั้งสองจังหวัดเลย ถ้าบึงกาฬกับเป็นร้อยโลคือกัน นครพนมกับร้อยโลคือกันนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับอำเภอท่าอุเทนเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน อ้าวถนนหนทางเขาเจ้าพัฒนา อ่าเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นทางสี่เลนว่ะสะดวกในการวิ่งรถมากเลย นานๆที่ผมจะได้มาเที่ยวหนึ่งนะครับปีละครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง ถ้าบ่จำเป็นก็บ่ค่อยได้เข้ามาในตัวเมืองนะครับเพราะว่าอยู่ไกลซะเหลือเกิน จากท่าอุเทนมานครพนมน่ะยี่สิบสี่กิโลพี่น้อง อ่าใกล้จะฮอดสะพาน ข้ามไทยลาวแล้ว
มา หมู
อะไรลูก
อาวัดอะไร อามีป่า
นี่สะพานข้ามไทยลาว
ที่เรา
ของจังหวัดนครพนมนะครับอยู่ทางเข้าเลย
ที่เราสะพาน
เนี่ยพี่น้อง ใช่ สะพานใหญ่เลยนี่ลูก
มันไม่อ่านว่าล่ะ
แม่น
มันไม่อ่านว่าล่ะ
พูดเบิ่งไกลๆคนน่ะคนน่ะฟังคนน่ะ
ไม่อยากเข้าไป
เห็นไหม
เดี๋ยวมา
ครับ
อยากขี่รถไปเลาะเล่นใจเย็นก่อนไปอ่ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาว
วะ
ไม่ใช่นี่เรามันมีถนนเบี่ยง เขาเรียกว่าถนนเบี่ยง
โอเค เธออ่อน
เบิ่งด้วยพี่น้องความมาง่ายอ่ะ
เธอร้อนเกี่ยวะ
ย้อนสอนนะ โอ้ยอุกอ่างต้องขับรถแบบนี้แหละนี่เจอนี่แหละ
เกมมันต้องจ่ายเงินบอกเกมอะ ตอนคนต้องจ่ายเงินบอก
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับว่า คนมักง่ายขับรถในตัวเมืองอะ ย้อนสอนย้อนเสริญมีเบิด
เกมอะเดี๋ยวมึงนี่มีมีมัก เกมอะ
เนี่ยเขาเริ่มเจริญออกมาเขาทางนอกเนี่ยเริ่มมี สร้างห้องพักสร้างอันนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวมีมันมักมีการอุบัติเหตุก่อนเนี่ย
ใช่ลูก
มันมักมีการอุบัติเหตุ
ใช่จะมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยลูกมัก เฮ็ดแหกกฎจราจรเนี่ยลูก
ขี่รถฝ่าไฟแดงเหรอ
ใช่ย้อนสอนระหว่างผ่าไฟแดงบ้างลูก
แล้วมันก็ชนกับรถคนที่อยู่ไฟแดงเหรอ
แม่น
แล้วก็อุบัติเหตุเหรอ
เราจะไม่ทำอย่างนั้น ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับในตัวจังหวัดนครพนม ก็มาแวะถ่ายไอ้เอกสารก่อนถ่ายมาบ่ครบ นะลืม ลูกค้ามันหลายขนาด เฮ็ดธุระแล้วก็จะพาลูกไป เที่ยวจักหน่อยแล้วก็หากินข้าวจักหน่อยนะครับ แล้วจังกลับบ้านนะครับผมนานๆทีได้มาอ่ะเราเล่นสักก่อน ถ่ายเอกสารเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวกลับไปทำธุระให้มันแล้วแล้วก็หาแวะกินข้าวซะก่อนก่อนกลับบ้าน นะโอ้รถไหลขนาดนั้นประมาทไม่ได้เลยทุกคน แบบ บึนบันบึนบันเลย มันเป็นวันจันทร์เนาะคนมาทำธุระหลายในตัวเมือง นะครับผมไปแล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึง
มือทางมาถึงแล้ว
ศาลากลางแล้วนะครับผม จะไปทำธุระในประกันสังคมนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็เซ็นเอกสารแล้วก็
ก็จะใส่เสื้อสียาวให้หน่อย
แล้วแล้วก็กลับบ้าน ไปเที่ยวนิดๆหน่อยๆแล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับบ้านแล้วทุกคน เนี่ย
ห้าเลยบ่
ถึงแล้ว
มันไม่มีสนามเด็กเล่นให้เล่น
นี่ นี่ไงก็กว้างเนี่ยไปเลยลุยลุยเต็มที่เลยลูก ไปไหม
ไม่มันมีอะไรให้สไลด์เล่น
<laughs>
มีอย่างให้กระโดดเล่น
ไม่มีกระโดดเลยเหรอ
ไม่อยากกระโดดเล่นสไลด์เล่น
เดี๋ยวพ่อจะพาเอธุระแล้วพ่อจะพาไปนั่นพ่นไป ไปเซ็นเอกสารกันครับ นะครับ ไปทำอ่าธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องพาลูกมานั่งเล่นริมโขง
ไม่เก็บ เก็บมอเตอร์ไซค์อย่าพูด
เนี่ย ใช่อยู่นู่นเนี่ย
พูด
เนี่ยมาเล่นลานพญานาคนะครับเพิ่นกำลังอัน กำลังจะรำบวงสรวงพอดีมีกิจกรรมร่วมรำบวงสรวงพอดีเลย
เก็บ
วิวดีมากเลย เย็นมาก
เก็บ
คนหลายนะฝั่งลาววิววิวสวยขนาดเลย
เก็บ
เนี่ย พาลูกย่างลงมาเล่นนะ
ที่เรามาเลี้ยวสีเดียวกัน
เออ
แล้วสีแหบพงเลี้ยวตกน้ำ
คนก็มาเที่ยวเยอะเลยนะ ค่อยๆย่างค่อยๆย่างเร็วๆแล้วพอพาย่างลงไปเล่นไปใกล้ๆ
เฮ้ยดูดินู่นน่ะ
ฮะ
ในที่สุดก็ถึงแล้ว เกม
หึ
เกมน้ำมอไซค์ไม่ได้ตั้งไหนนี่
อะไรลูก
มอไซค์มาได้ตั้งไหนนี่
เพื่อนเอามาจอดไงก็เนี่ยตามทางที่เรามาเนี่ย
เมื่อกี้เราลงมาจากโคนเหรอ
ครับ
เออ เกมเดี๋ยวถ้าขี่รถไฟมาวันนี้จะกินตกน้ำ
อะไรลูก เมียนทำบนลงไปพอแล้วลงไปแค่นี้แหละพอแล้ว โอ้บรรยากาศดีดีที่แดดออกนะถ้าแดดออกนี่อยู่ไม่ได้เลยหนาวมากเลยริมโขงนะเย็นมากเลย
เกมมาเกมมันนะเรื่อยครับบอกเกมมาเรื่อย
อ่ะ บรรยากาศฝั่งโขงนะจะมีลมน้อยๆนะคะอยู่ในคลิปนะเสียงลมนะเพราะว่าลมแรงมากเลยครับดู
เกม ด้วยสิตกน้ำไหลเหรอ
ครับ
เกมมา
คนมาเที่ยวริมโขงกันเยอะแยะเลย
เกม เกมเกมมาขี่ลงมาเกม
ตอนนี้ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนครับแล้วก็จะกลับบ้านครับ
เกม เกมมาขี่ลงมาแน่ๆแม่ด้วยนะ
ครับผม
ตกน้ำกับส่งกันเลย
ไปแล้วครับ
ตกน้ำหัวแห้งเลย